ที่บ้านหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านที่หมู่บ้านเสีย
เอาขึ้นไปไว้ถึงคุณก่อนหน่อยจ้า
รถสามนี่ วอกได้แบบ24นี้ว1วัดอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเรือขยับไปหน่อยเรือขยับหน่อย ผลักเรือหน่อยหน่อย
เดี๋ยวนะงั้นติดข้างบน
ผลักเรืออีกผลักเรืออีกโอเคเอาโอเคเดี๋ยว ติดสายอะไรเนี่ย เอา เอาข้างบนรับหน่อยเร็ว ระวังระวัง เอาไป ดันเรือไว้นะครับดันเรือไว้ วางก่อนครับวางก่อน
นี่ขึ้นนู่นออกบ้านบัว เก่า
ผมประสานในเรื่องของ ท่านนายกในเรื่อง
โบกใหญ่ไหมล่ะ
โบก บ้านยาง04
ซาซอหล่อมาเพิ่งมือ
อ๋อใส่เต็มๆนะหัวหน้ามันจะมาเปลี่ยนถุงใส่เต็มๆ